สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ สำหรับการแข่งขันของสาวไทยในวันนี้ ทำให้เราเห็นนะครับว่าชัชชุอร โมกศรียังคงเป็นกำลังสำคัญของทีมไทยที่ขาดไม่ได้จริงๆครับ ในเซตแรกเราจะเห็นว่าขาดบุ๋มบิ๋มทำให้คะแนนค่อนข้างที่จะห่างนะครับ เพราะตัวตบของเราในวันนี้ยังคงผิดพลาดแล้วก็ตบกันไม่ค่อยเฉียบขาดนะครับ ในเซตที่ 2 โค้ชก็เลยให้บุ๋มบิ๋มลงมา ซึ่งการลงมาของบุ๋มบิ๋มทำให้เห็นชัดนะครับว่าระบบทีมดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเกมรับ การขุดบอลนะครับ การอยู่แดนหลังของบุ๋มบิ๋มช่วยรับบอลได้ดีมากครับ หรือจะเป็นการตบหัวเสาที่มีประสิทธิภาพทำให้รูปเกมดีขึ้นมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผู้เล่นเพียงหนึ่งคนก็มีความสำคัญกับทีมนะครับ หลายๆ คนก็เลยบอกว่าถ้ามีเพียวกับแนนแน่นอนนะครับ ระบบทีมก็จะดีกว่านี้ อาจจะมีการช่วยในเรื่องของเกมรับและรุกได้ดีกว่านี้ครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ สาวไทยทำเต็มที่แล้ว และเราก็ได้เห็นข้อผิดพลาดที่จะต้องพัฒนาอย่างเข้มข้นต่อไป สู้ต่อไปนะครับ สาวๆ